ยว แค่ครั้งเดียว ไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดีไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดีได้ไหมเธอ ก็ไม่รู้ที่เธอสบตามันจะเกี่ยวกันไหม ถ้าฉันทิ้งผ้าเช็ดหน้ามันจะโบราณไปไหมนะ มันเหงาอะไรอย่างนี้ มันเหงาอะไรเบอร์นี้084741 0ตุ๊ดตุ๊ด ไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดีไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดี ได้ไหมเธอ ไม่อยากอยู่แบบ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
มันคงเป็นความรัก
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ มันคงเป็นความรักค่ะ เราคิดอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
แล้วพูดเรื่องอะไรกันคือมันจะเป็นความรักเสมอ เราก็ไม่รู้ว่าจะดีกว่าเกลียดกันไหม
อืม
ตอนนี้เกลียดกันไม่ชอบขี้หน้ากันก็เหนื่อยพอแล้ว เราเริ่มต้นมาเราควรจะสาดความสดใสใส่กันกับคุณผู้ฟัง มันคงเป็นความรักหวังว่าจะมีความรักดีๆเกิดขึ้นกับคุณหรืออย่างน้อยที่สุด
อืม
ไม่มีอคติมากวนใจคุณให้การทำงานของคุณในวันจันทร์วันนี้ มันเป็นไปด้วยความอึดอัดกันแล้วกัน เริ่มต้นนะคะ สวัสดีต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมนะคะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของปี 2566 หรือถ้าปีฝรั่ง 2023 แป๊บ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 หมด เฮ้ย
ถูก
แป๊บหมดนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ
อืม
เพราะมันเหมือนอั้นมา 2-3 ปีอะปีนี้แบบติดจรวดเลยอะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ ตั้งแต่ปี 20 น่ะ ปี 2563
อืมที่เริ่มโควิดกัน
โควิดทำความรู้จักกันนะคะ ก็รู้สึกว่า ก็มีความสนุกคึกคักกันอยู่ช่วงเดือน4เดือน5ตอนแรก
อืม
ดูว่าก็ใช้ไอ้หม้อเขาเรียกอะไรนะหม้อทอด
อือฮึ
ไร้น้ำมันดูคึกคักสารพัดเมนูหลายคนตั้งตัวได้จากวันนั้นเลยนะ
ใช่
ประกอบกิจการแบบ หลังชนฝาแล้วก็สู้สุดใจแต่ก็มีบางคนที่กำลังเผชิญกับบางอย่างที่มีวิกฤตจากวันนั้น
ถูก
มันมีหลายด้านเสมอนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
มัน ไม่มีใครคาดคิดเลยเรื่องของโควิดวันนั้นแล้วเราก็หยุดหยุดมามาไปไปออฟฟิศมามาไปไปมามาไปไปกันอยู่แบบ 2-3 ปีนะ ปีที่แล้วอะเริ่มเปิด จำได้เลยก็ประมาณช่วงตุลาเนี่ยที่เริ่มมาทำงานเริ่มแบบว่าเต็มที่ขึ้น เริ่มมีการเขาเรียกว่า work from home น้อยลงบางบริษัทก็เริ่มให้กลับมา full time ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
บางบริษัทเป็นแบบเข้า4อยู่บ้าน1
อืม
เหวี่ยงกันเข้าแล้วต้นปีเนี้ยค่อยเอาจริง
อืม
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันมาเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เผชิญกับความจริงกันทั้งหมดแล้วโรงเรียนเปิดเต็ม รถติดเต็มน้ำท่วมเต็มเป็นไงล่ะแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนตั้งหน้ารับฝนนะคะแต่ไม่มาเยอะอย่างที่คิด
อืม ใช่ครับ
ในเขตกรุงเทพถูกไหมคะแต่ว่าหลายจังหวัดก็ยังแบบว่าแม่น้ำยมหรืออะไรอย่างเงี้ยสุโขทัยก็เป็น
อืม ใช่ อืม ใช่ครับ
อีกพื้นที่หนึ่งที่หลายๆครั้งก็เราจะได้ยินข่าวอะไรแบบนี้ ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังบ่าย 3 โมงกับอีก35 นาทีสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังเราก็ต้องดีใจกับคนกลุ่มน้อยด้วยนะคะก็คือเมื่อวานเป็นวันที่ลอตเตอรี่ออก
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
เราก็พูดกันแบบไม่สร้างภาพอะนะบางคนก็ซื้อหวยอะ
อืม ครับ
ก็พูดตรงๆแล้วลอตเตอรี่ที่ออกเนี่ยมันก็มีทั้งซื้อผ่านแอปที่เป็นกระเป๋าตังค์ใช่ไหมเขาเรียกกระเป๋าตังค์นะที่ซื้อผ่านนั้นถูกป่ะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วก็ซื้อไอ้ที่ทั่วไปที่เป็นเอกชนใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือไปซื้อใบๆเอาก็ได้
อืม
ทีนี้มันก็จะมีทั้งข่าวที่คนถูกเลขท้าย2ตัวแต่ว่าไม่ได้ไปขึ้นเงินเพราะว่ามันไม่แจ้งแต่ก็คงจัดการได้แล้วเนาะ
อืม
ในขณะที่ก็มีคนถูกรางวัลที่1เขาบอกอย่างนั้นนะคะในข่าวบอกว่าถูกรางวัลที่1 30 ล้านแต่ประเด็นคือ
ครับ
ต้นทางอ่ะที่ซื้อเนี่ยที่ลงไว้อ่ะเขาบอกว่าแบบเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง ติดต่อไม่ได้
อืม
เวรกรรมเลยถ้าอย่างนี้
อืม
คือเราก็ถ้าเป็นเราเราก็เครียดนะกำลังจะได้30 ล้านอยู่ข้างหน้าและยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเวลามันยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเราไม่มีสิทธิ์อ้างความเป็นเจ้าของซะเฉยๆอ่ะ
อืม
ทั้งที่เราซื้อเลขนี้แล้วป่ะ เราซื้อเลขนี้เราจองอันนี้แต่พอมันไม่ได้จ่ายตังค์หรือเปล่าอ่ะมันก็เลยยังเป็นเจ้าของได้ไม่เต็มภาคภูมิป่ะ
อืม ถูก
มันก็จะมีอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกต้องเอาให้ชัดว่าเราจ่ายเสร็จแล้วนะคะเราจะมีความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจนถูกไหม
ใช่ อืม ถูกต้องครับ
แล้วหวังใจว่าเลขจะไม่ซ้ำซ้อนกันกับคนอื่นด้วย
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าได้เจ้าไหนอะเนาะ
อืมก็หวังว่าอืม
พูดยากเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนเจอคนดีแล้วก็ซื้อถูกเลขอันดับที่1ซื้อให้ถูกเลขก่อนเพราะตอนที่ยินข่าวนี้นะก็แบบเอ๊ะแล้วเราต้องทำยังไงนะ
ใช่ครับ
เราต้องทำไงวะ
อืม
ถ้าซื้ออย่างนี้แล้วเจอเจ้าของเราจะทำไงเอาใหม่กลับมาก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
เรายังไม่เคยซื้อก่อน
อืม
เลขอะไรเรายังไม่รู้เลยแต่คุณผู้ฟังเอาเลข
อืม
ที่คุณเองจินตนาการจากความฝันที่อ้อมเล่า
อืม
มีคุณฟังถูกนะจ๊ะ บอกว่าสวัสดีวันจันทร์ต้นเดือนค่ะพี่อ้อมพี่กวงงวดนี้เป็นชนกลุ่มน้อยขึ้นมาแค่นี้เรารู้เลย
อืม
คำว่าเป็นชนกลุ่มน้อย niche market เธอเป็นชนกลุ่มน้อยเพราะเธอถูกและสิ่งที่เธอถูกคือ2ตัวล่างเธอใช้คำว่า2ตัวล่างเธอคงซื้อลอตเตอรี่หรอกนะ
อืม อืมน่าจะลงจากตึกลงมาซื้อ
เธอคงซื้อลอตเตอรี่อะนะ
<chuckles> ลงมาซื้ออืม
บอกว่าเอามาจากเลขที่พี่อ้อมบอกว่าพี่อ้อมฝันว่าเหมือนโดนปาตุ๊กตาใส่ขา
อืม
ตีได้เลขวันนี้วันนั้นอ้อมอ่านพี่โกจำได้ป่ะ
ใช่ครับ
เขาตีเลข2กับเลข
อืม
6เขาก็เลยคิดว่า เอาไปซื้อ02กับ66
อืม
เขาถูกเลขท้าย
อืม
66เป็นไงล่ะเมื่อเช้านางก็เลยเอาเงินไปบริจาคที่แบ่งไปที่โรงพยาบาลรามาก็สาธุเงินมันร้อนก็ทำให้มันเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาบุญมาฝากขอบพระคุณค่ะที่เอาบุญมาฝากกันนะคะคนมันจะถูกปะ
อา น่ารักสาธุครับ อืม ครับ จริง
จับเลขอะไรมันก็ถูกปะ
ใช่ๆ
ก็จะเล่าเรื่องเดียวกันนะจ๊ะ
อืม
คนอื่นไม่เห็นตีออกมาอย่างนี้เลย
ถูกอยู่คนเดียวเนี่ย <chuckles> อืม
ตีถูกอยู่คนเดียวปะโท ไอ้เจ้าตัวอ๋อไม่ได้ซื้อ
อืม
เนาะก็แล้วแต่นะคะการเสี่ยงโชคแน่นอนนะคุณผู้ฟังมันก็มีทั้งคนได้
ใช่
ทั้งคนเสีย
ถูก
อ่ะก็เพราะฉะนั้นใครทำอะไรก็สนุกกับมันแต่พอหอมปากหอมคอนะ
ใช่ครับ
เพราะบางคนซื้อพอกระชุ่มกระชวยถูกป่ะ
ถูกครับ
บางคนก็ซื้อจริงจัง
อืม
อยู่ที่ว่าเราเลือกกันแบบไหนนะคะชั่วโมงนี้ค่ะเราเริ่มต้นที่ก่อนที่เธอจะลืมฝันนะคะต่อกันที่คนข้างๆซิงเกิลใหม่เนาะของว่าน
ครับ ใช่ครับ
ท้องฟ้าจีบก่อนได้ไหมไม่อยากเหงาแล้วมันคงเป็นความรักค่ะคุณผู้ฟังสัปดาห์ที่แล้วมีคนขอเพลงของพี่มอส
อือฮึ
ซิงเกิลล่าสุด
ใช่ครับ
ของพี่มอสมาที่เว้นว่างจากงานเพลงมา10 กว่าปีจำได้เลยว่า
นานทีเดียว
พอเมื่อวันศุกร์จัดรายการเจออ่านนั้นบอกอ๋อมอสออกเพลงใหม่นี่
อืม
เฮ้ยเพลงน่ารักนะแล้วเจอใครก็ไม่รู้ <coughs> รุ่นน้องไปทานข้าวกัน เอาก็รู้จักกับน้องเกมเนาะ
อือฮึ
พี่อ้อมพี่มอสออกเพลงใหม่เออพี่ก็นั่นแหละแล้วกลางวันเราก็มาดูอ้าวมีคุณผู้ฟังขอเพลงพี่มอสมาเอายังไม่มี
อืม
วันนี้มีแล้วจ้ะ
จ้ะ
จัดการมาได้จ้ะรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวจะเปิดจ้ะ
EFM Shock News.
ช็อกคู่จิ้นดังอกหักเหตุเพราะขับรถชนเสาไฟฟ้าทำให้อกหักทันทีในที่เกิดเหตุ
EFM Shock News.
บ่าย 3 โมงกับอีก44 นาทีนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ค่ำ
เรายังไม่ move on จากวันหยุด
เรายังไม่ move on จากวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เรายังทำงานกันแบบซ้อมอยู่เลยซ้อมไปก่อนเอาไม่ดีเหรอเราต้องซ้อมไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงแบบซ้อมๆสบายๆแล้วหนึ่งในนั้นนะคะสำหรับใครที่วันก่อนขอเพลงพี่มอสไว้เดี๋ยววันนี้พี่อ้อมเปิดกันละกันซิงเกิลล่าสุดนะคะชื่อ Romantic Syndrome นะคะคุณสามารถฟังได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ฟังถูกไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็น IG ก็เข้าไปได้
ใช่
จะเป็น TikTok
ยูทูบได้
ใช่ไหม TikTok ก็ได้
TikTok ได้ YouTube ได้
Facebook ได้ YouTube ได้นะคะก็เรียกได้ว่าเขาทำค่ายเลยนะจ๊ะศิลปินจากค่าย Hello Entertainment เป็นค่ายของตัวเอง
ใช่ครับ
ชอบจัง
อืม
ทำเพลงเอง
อืม
ขึ้นเพลงเอง
อืม
คิดคอนเซปต์เอง
ใช่
ทำมันทุกอย่างเอง เป็นเจ้าของค่ายเองไปเลยจ้านะคะก็ sound ก็จะมีความ 80 90 ผสมผสมกับแบบทุกวันนี้ดูใช่ไหมเป็น sound ปัจจุบันที่มีกลิ่นนะพี่กวงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็น retro pop มานะถ้าจะว่าไปนะคะสำหรับใครที่ อยากจะดู MV ก็ลองเข้าไปได้นะคะชื่อเพลง Romantic Syndrome นะคะก็น่าดูดีนะอ่ะไปแต่อ้อมยังไม่ได้เปิดเพลงแรกนะคะเพลงแรกอ้อมขอเปิดน้องเซย่าก่อน Sometime นะคะแพ้ความผูกพันใครที่ขอไว้อ่ะจัดใครที่คิดถึงคนในเพลงเหงาจัดและปิดท้ายด้วยเพลงของพี่มอสสำหรับ playlist ชั่วโมงนี้ค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ